ห้า ข้อคิดให้ดีก่อนจะมีแฟนฝรั่ง แน่นอนแหละนะคะ ไม่ว่าเราจะมีคู่คนไทยหรือคู่ต่างชาตินะ เราทุกคนนะก็ล้วนแต่อยากจะมีคู่ชีวิตที่ดีอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขใช่ไหมคะ และสำหรับสาวๆที่อยากมีแฟนฝรั่งอยากมีคู่ต่างชาตินะคะ ห้า สิ่งสำคัญเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆค่ะ ที่จะเป็นข้อมูลในการประกอบการตัดสินใจนะคะ ในการเลือกคบเลือกคุยหนุ่มค่ะ ข้อแรกนะคะ นั่นก็คือประเทศที่มาของหนุ่มๆที่เราจะคบค่ะ ประเทศนี้สำคัญยังไง เพราะว่าประเทศที่มานะคะ บ่งบอกได้เลยถึงสภาพเศรษฐกิจความเชื่อความคิดหรือความชีวิตความเป็นอยู่ของเขาเป็นยังไงค่ะ และสิ่งนี้นะคะก็ส่งผลต่อแนวโน้มในการดำเนินชีวิตของเราด้วยค่ะ ลองศึกษาหาข้อมูลดีๆนะคะ ว่าหนุ่มแต่ละประเทศที่มานะคะ เป็นอย่างไร มีข้อดีข้อเสียยังไง เราจะได้เตรียมตัวและรับมือได้ในอนาคตค่ะ ข้อสองนะคะ ด้านภาษา เมื่อเราคบกันกับหนุ่มต่างชาติใช่ไหมคะ นอกจากเราใช้ภาษาอังกฤษที่ทั่วโลกใช้เป็นภาษากลางในการสื่อสารแล้วค่ะ หนุ่มบางประเทศที่อยู่ในประเทศยุโรปนะคะ เขาก็จะมีภาษาส่วนตัวภาษาพื้นเมืองของเขาด้วย อย่างเช่น หนุ่มฝรั่งเศส เบลเยียม สเปน เยอรมัน ซึ่งภาษาเนี่ยมีส่วนสำคัญเหมือนกันนะคะ แล้วเราจะได้วางแผนถูกนะคะ อย่างหนุ่มบางประเทศเราแค่ศึกษาภาษาอังกฤษก็เพียงพอ หรือหนุ่มบางประเทศเราต้องศึกษาภาษาที่สามด้วย อ่ะ อันนี้เราจะได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมในการสื่อสารในการพูดคุยกับเขาได้ด้วยนะคะ แน่นอนแหละ การเป็นคู่กันนะคะ ไม่ใช่แค่คนสองคน บางทีเราจะมีครอบครัวของแฟนเราด้วย การเดินทางไปเยี่ยมบ้านเกิดของแฟนเราด้วย หรือว่าญาติพี่น้องของเขาหรือเพื่อนของเขาใช่ไหมคะ ที่เราก็อาจจะต้องพอพูดคุยสื่อสารได้บ้าง หรือหากเรานะคะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศกับแฟนเรา อ่ะ เราต้องใช้อย่างแน่นอนเลยค่ะ อันเนี้ยเราจะได้เตรียมตัวแล้วก็ฝึกฝนพัฒนาทักษะภาษาได้ค่ะ ข้อสามนะคะ ด้านศาสนา ศาสนาก็มีความสำคัญมากๆเหมือนกันค่ะ เพราะศาสนาเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจใช่ไหมคะ เป็นความเชื่อ เป็นวัฒนธรรม เป็นค่านิยม เป็นความคิด วิถีชีวิตของเขา เขามีความเชื่อยังไง สิ่งไหนถูก สิ่งไหนผิด ตามประสบการณ์ของครูนะคะ อยากให้พยายามเลือกหนุ่มที่มีลักษณะความเชื่อ หรือศาสนาที่คล้ายคลึงกันกับศาสนาของเรา หรือมีความเชื่อที่คล้ายคลึงเหมือนกัน เป็นไปในทิศทางเดียวกัน ก็จะทำให้เราอะค่ะ คือเราไม่เหนื่อย เราไม่ต้องปรับตัวมากนั่นเอง แต่ถ้าหนุ่มที่เราคบที่เราคุยอยู่นะคะ มีความแตกต่างทางศาสนามาก แต่เราสามารถรับได้ เราเข้าใจได้นะคะ ก็แล้วแต่เลยค่ะ ตามแต่หัวใจเราเรียกร้องเลยค่ะ ข้อสี่นะคะ นิสัยใจคอ แน่นอนค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามาค่ะ นิสัยใจคอก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ ว่าเออโอเค ไม่ว่าเขาศาสนาอะไร ไม่ว่าภาษาอะไรแหละ แต่เขานิสัยดี อืม เขาดูแลเราดี เขารักเรา เขาให้เกียรติเรา โอ้โห นี่ก็คือเป็นสิ่งที่สำคัญสุดยอดที่ผู้หญิงทุกคนก็ใฝ่ฝันหาอยู่แล้วใช่ไหมคะ และทั้งสี่ข้อที่ครูว่ามาค่ะ จะทำให้เราเห็นในข้อห้า นั่นก็คือทิศทางในอนาคต อืม ว่าเราจะมีแผนในอนาคตอย่างไรได้บ้าง ชีวิตเราจะเป็นยังไงได้บ้าง เราจะไปทำงานอะไรได้บ้าง หรือว่า มีทิศทางการดำเนินชีวิตยังไง มีครอบครัวยังไง มีลูกไหมอ่าหรือว่าการครองคู่รักกันนะคะ จะเป็นในลักษณะไหน และนี่คือ ห้า ข้อคิดนะคะ ก่อนมีแฟนฝรั่งที่ครูนำมาฝากในวันนี้ค่ะ ทั้งนี้นะคะมาจากความรู้มาจากประสบการณ์ของครูนะคะ ที่อยากจะมาแชร์มาแบ่งปัน โดยหวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อมูลที่นำมาเล่าให้ฟังนะคะ จะเป็นประโยชน์กับสาวๆที่เพิ่งเริ่มต้นพูดคุยนะคะ แล้วก็จะได้นำไปพิจารณาในสิ่งต่างๆ ที่สำคัญจำเป็น เพื่อที่ว่าเราจะได้มีชีวิตคู่อย่างราบรื่น แล้วก็ครองรักกันอย่างมีความสุขค่ะ หากชอบคลิปวิดีโอให้ความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ สามารถกดไลค์และกดแชร์คลิปวิดีโอนี้ได้ค่ะ กดติดตามเพจของครูไว้ได้นะคะ ที่เพจ Sunshine Lady เพจนี้เลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ